อริยสัจสี่คือทุกข์ อริยสัจสี่คือเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์ อริยสัจสี่คือการดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์ อริยสัจสี่คือวิธีในการดับไปโดยไม่เหลือแห่งความทุกข์ ใครรู้จักอริยสัจสี่บ้างยกมือขึ้น มีอยู่3คนเองเหรอ สี่ มีแค่นี้เหรอ เอาเฉพาะนักเรียนดีกว่า นักเรียนเอาใหม่ใครรู้จักอริยสัจสี่บ้างยกมือขึ้น เอาให้มั่นใจนะว่ารู้จักจริงๆนะ1 2 3มีอีกไหม4 5 6 7 8 8คนนี้ลุกขึ้น คนที่บอกว่ารู้เมื่อกี้นะลุกขึ้นเลย มีกี่คนรู้ให้หมดถ้าเข้าใจว่ารู้จักอริยสัจสี่ลุกขึ้นยืนเอาให้มั่นใจนะ อ้าวทำไมนั่งล่ะ เอามั่นใจโอเคมีคนเดียวสรุปเหลือคนเดียวนะ เหลือคนเดียวใช่ไหม อ่ะ ไม่มา ไม่อยู่ไหน เดินออกมาเลย อันนี้คนที่ให้ของอาจารย์ป่าวะ โอเคมา เดินออกมาเลยเดินออกมาเลย อีกรอบอีกรอบ
ฮัลโหล ฮัลโหล มาทางนี้เลยครับน้อง ฮัลโหล1 2 3ตรงนี้ก็น่าจะได้แล้วยืนตรงนี้เลยครับ
ทีนี้อาจารย์จะคุยเรื่องอริยสัจสี่ให้พวกเรามีโอกาสได้ฟัง อันนี้คือตัวแทนเด็กนักเรียนทั้งโรงเรียน เรามาดูปัญญาของเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้กันว่าจะเข้าใจหลักอริยสัจสี่มากขนาดไหน ทุกข์คืออะไรรู้จักไหม
ทุกข์ คือการเกิดการแก่ความตายความพลัดพรากผิดหวังเสียใจจากสิ่งอันเป็นที่รัก
โอ้เยี่ยมเลยนี่แหละเรียกว่าทุกข์ถูกต้อง สมุทัยคืออะไร
สมุทัย คือวิธีการดับทุกข์ครับ
สมุทัยคือเหตุเกิด
ก็ใช่ลืม
เอาใหม่บางทีอาจจะแปลบาลีไม่เป็นไม่เป็นไร
โทษฮะ
เหตุเกิดของความทุกข์คืออะไร
เหตุเกิดของความทุกข์คืออะไร อวิชชาครับ
อวิชชา ทีนี้เวลาที่เราเข้าใจว่าเหตุเกิดเราสามารถยกตัวอย่างได้ไหมว่าเช่นอะไรหนึ่งเรื่องเรื่องอะไรก็ได้ใกล้ตัวที่สุดก็ได้ว่ามันเป็นเหตุในการทำให้เราทุกข์ได้เพราะอะไรได้ยังไง ยกตัวอย่างได้ไหม
ผัสสะ
ภาษา
เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาจึงมีอุปทานเพราะมีอุปทานจึงมีภพเพราะมีภพจึงมีชาติเพราะมีชาติจึงมีชรามรณา
ยังไง โอ้โห สุดยอดเลย นี่เหมาะกับการเป็นตัวแทนโรงเรียนมากนะนี่ปฏิจจสมุปบาทได้เลยนะทีนี้ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนามันต้องผัสสะยังไง
ก็เวลาเราไปเจอภาษาคือการสัมผัสว่าอันนี้พอใจอันนี้ไม่พอใจครับคือสัมผัสทางหูตาจมูกปากครับแล้วก็
โอ้ เยี่ยมเลยสุดยอดทีนี้นิโรธการดับ
นิโรธ
ดับยังไง
การดับ การดับในที่นี้ก็เหมือน
ทุกข์เนี่ยมันจะดับมันดับยังไงมันดับไปได้เพราะอะไร
ดับไปได้เพราะว่าต้องทวนเรื่องปฏิจจสมุปบาทคือ
เมื่อกี้เราบอกว่าเหตุเกิดของความทุกข์เกิดขึ้นจากอะไร
อวิชชาครับ
แล้วต่อจากนี้มา อะไรเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์
อะไรเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์
ที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยเราไล่ปฏิจจสมุปบาทเริ่มต้นจากอะไร
ก็คือความอยากกับตัณหาความ
ผัสสะ
ภาษาใจภาษา
ผัสสะ ถ้าจะดับผัสสะต้องดับอะไร
เวทนาครับ
เวทนาผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาถ้าจะดับเวทนาต้องดับอะไรผัสสะใช่ไหม
เวทนาภาษาใจครับ
เวลาทุกข์เกิดตรงไหนให้เอาไปดับตรงนั้นเรียกว่าดับที่ต้นเหตุสมมุติเวทนาคือความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามันเกิดขึ้นมาแล้วจะดับมันต้องดับที่ผัสสะ อย่างที่เราบอกว่าทุกข์เกิดจากการได้ยินใช่ไหมเวลามีคนนินทาเราเราพอใจไหม
ไม่ครับ
ไม่พอใจนี่เรียกว่าทุกข์เกิดแล้ววิธีการดับทุกข์ที่เกิดขึ้นทำยังไงไม่ต้องไปฟังหรือสักแต่ว่าฟังแค่นี้ความทุกข์ดับยังดับเรียบร้อยแล้วนี่เรียกว่านิโรธ ก็ปฏิจจสมุปบาทที่เราท่องเมื่อกี้จากผัสสะเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดเวทนาใช่ไหมก็แค่เติมเข้าไปว่าเพราะมีความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งเวทนานั้นนั่นเดียวจึงมีความดับแห่ง
ฮะ
เวทนาอะไรต่อไป
เวทนาต่อไปก็ตัณหา
ตัณหา ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้นเหตุของความทุกข์อะไรเป็นเหตุดับที่เหตุเรามีทุกข์จากการมีแฟนจะดับทุกข์เพราะการมีแฟนด้วยวิธีอะไร ไม่ต้องมีแฟน ถ้าไม่มีแฟนจะทุกข์เพราะแฟนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ถ้ามีแฟนจะทุกข์เพราะแฟนได้ไหมได้นี่แหละเรียกว่าต้นเหตุอย่างที่เราบอกเมื่อกี้นี้ต้นเหตุจริงๆเกิดจากอะไรตัณหาคือความอยาก ถ้ามีความอยากจะมีความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละเรียกว่าเหตุของความทุกข์จะดับทุกข์ต้องดับที่อะไร ตัณหาคือความอยากเมื่อดับตัณหาคือความอยากได้อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นจะมีต่อไปได้ไหม
ตัณหา ไม่มี
ไม่ได้ทีนี้ตัวสุดท้ายมรรควิธีจะใช้วิธีอะไรในการดับ
อริยมรรคมีองค์8ครับ
ไล่ถูกไหมมรรคแปดมีอะไรบ้าง
ไม่รู้ว่าจะถูกเปล่าเดี๋ยวผมลองไล่ดูครับ ดำริไม่ใช่มันต้องทิฏฐิความเห็นชอบดำริชอบวาจาชอบ การงานชอบอาชีพชอบความเพียรชอบความระลึกมั่นชอบที่เหลืออันนี้ไม่รู้ละ
สมาธิ
โอ้ใช่สมาธิขาดไปอันหนึ่ง
ครบแล้วเห็นไหมเนี่ย นี่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ อย่างที่เพื่อนบอกเราย่อได้ไหมว่าถ้าจะย่อ8ข้อเนี่ยเพื่อนฟังไม่รู้เรื่องจะย่อ8ข้อนี้ให้เหลือสัก3ข้อจะย่อยังไงได้
คือการสำรวมทางกายวาจาและใจครับย่อง่ายๆครับ
โอเคพูดง่ายๆมรรควิธีง่ายๆเรียกง่ายๆสรุปสั้นๆคือศีลสมาธิและก็ปัญญาก็คือกายวาจาใจนั่นแหละถูกต้องแล้วแต่เอาศีลสมาธิปัญญาไปควบคุมที่จิตใจอย่างที่เราเรียกว่าสำรวมกายวาจาใจเรียกว่าการสำรวมอินทรีย์ทวารถูกต้องเลยแค่ใช้คำไม่ถูกเท่านั้นแต่จะเข้าใจว่าเราเข้าใจในบริบทนี้ ทีนี้ เวลาที่เราจะใช้ศีลสมาธิปัญญาศีลคืออะไร
ศีลความปกติครับที่ผมพอรู้
ศีลความปกติมีอะไรบ้าง
ที่ผมพอรู้ก็มีศีลห้าครับ
ศีลห้ามีอะไรบ้าง
ไม่ไปฆ่าสัตว์ไม่ไปลักทรัพย์ไม่ไปประพฤติผิดในกามไม่ไปพูดโกหกแล้วก็อันสุดท้ายคือไม่ดื่มสุราครับอย่าเมา
อันนี้คือศีลใครรักษาศีลห้าข้อนี้ได้เป็นไปเพื่อสุคติโลกของสวรรค์สีเลนะสุขติงยันติศีลเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์สีเลนะโภคสัมปทาศีลนี้นำไปเพื่อการได้โภคทรัพย์อันใหญ่สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยศีลนี้เป็นเบื้องต้นของการได้มาซึ่งมรรคผลนิพพานนี่คือศีล ศีลห้าข้อเรารู้จักวิบากของมันไหมว่ามีอะไรบ้าง
วิบากของศีลห้าข้อข้อแรกฆ่าสัตว์เป็นเพื่อไปความอายุสั้นครับข้อสองลักทรัพย์เป็นไปเพื่อโภคะหรือทรัพย์เสื่อมครับข้อสามอะไรวะเดี๋ยวนึกก่อน
ประพฤติผิดในกาม
อ๋อใช่ประพฤติผิดในการเป็นไปเพื่อก่อศัตรูหมู่อาฆาตครับ แล้วก็ข้ออันนี้ข้อสี่หรือยัง
ข้อที่สี่
ข้อห้าดื่มสุราเป็นไป
ข้อสี่โกหก
ข้อสี่โกหก
วิบากอย่างเบาของการโกหก
ก็คือจะถูกกล่าวตู่ด้วยความไม่จริงครับ และข้อสุดท้ายสุราเป็นไปเพื่อความวิปลาสหรือบ้าแหละครับ
สุรา โอ้โหสุดยอดเลยว่ะนี่ศีลห้า ต่อมาสมาธิคืออะไร
ไม่รู้ครับ
สมาธิคือการมีสติจดจ่ออยู่ในอารมณ์อันใดอันหนึ่งเรารู้จักอานาปานสติไหม
การเอาจิตจดจ่อกับลมหายใจครับ
เราจะดูลมหายใจเราต้องดูลมหายใจยังไง
เข้าออก
เข้าออกเวลารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกต้องรู้ไหมว่าสั้นหรือยาว
รู้ครับต้องรู้
ต้องรู้รู้ยังไง
หายใจออกสั้นหายใจออกเดี๋ยวหายใจออกสั้น ทำไง ฮะ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เวลาเราหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเวลาจะหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาวจะหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นจะหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับลมหายใจในปัจจุบันขณะนั้นนี่ขึ้นชื่อว่าอานาปานสติเนี่ยเรียกว่าอารมณ์ของสมาธิคือจดจ่ออยู่แค่อารมณ์อันเดียวยืนเดินนั่งนอนรู้อิริยาบถประจำวันขณะนั้น ตัวสุดท้ายปัญญารู้ไหมคืออะไร
ปัญญาความรอบรู้ในสัจจะความจริงเหรอครับ
สัจจะความจริงคืออะไร
สัจจะความจริงก็คือธรรมะครับ
ธรรมะคืออะไร
ธรรมะก็คือความจริงครับ
ผมก็วนอยู่ที่เดิมเลยนะ
<laughs>
คำว่าปัญญาเนี่ยมีความหมายว่าอะไรอย่างที่เราพูดถูกต้องแล้วคือความจริงแต่ความหมายของคำว่าความจริงคืออะไรการเกิดการแก่การเจ็บการตายอันนี้จริงไหม
จริงครับ
จริงความจริงนี้เป็นความทุกข์ไหม
ถูกครับ
เป็นมันเป็นความทุกข์พวกเราทุกคนรับรู้ความทุกข์นี้หมดแต่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเราต้องไม่แก่ต้องไม่เจ็บต้องไม่ตายถ้าใครจะตายร้องไห้ไหมร้องเสียใจไหมเสียใจเวลาอะไรจะสูญเสียจากเราไปเสียใจไหมเสียใจเนี่ยสิ่งที่กำลังจะเดินสูญเสียจากเราไปเราไม่ยอมให้มันสูญเสียจากเราไปเราจึงเกิดความทุกข์ร้อนใจอย่างยิ่งในปัจจุบันถ้าเรายอมรับตามความเป็นจริงแบบนี้ได้ว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมไม่มีอะไรเลยที่เป็นตัวตนจริงของเราทุกอย่างเดินสู่การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสิ่งใดไม่เคยมีมาวันนี้มันมีมาแล้วสิ่งใดไม่เคยมีมาเดี๋ยวมันก็จะดับไปสิ่งใดมีมาแล้วเดี๋ยววันหนึ่งก็จะดับไปเองถ้าเรายอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแบบนี้ได้นี้เรียกว่าปัญญา ตบมือให้กับคนนี้หน่อยโอ้โหเยี่ยมมาก ขอบคุณมากเลย เชิญนั่งได้เชิญนั่งได้
เก่ง
เป็นตัวแทนที่เลิศมาก เยี่ยมเลยนี่สุดยอดสุดยอด เพราะนั้นหน้าที่เราคือผมมีให้ของรางวัลด้วยนะตบมือตบมือสาธุ แม้ตัดหน้าอาจารย์ซะเลยนะ ตอนแรกว่าจะให้อยู่นะแต่รอตอนสุดท้ายเชิญนั่งเชิญนั่งอนุโมทนาด้วย เราหมดเวลาตอนเที่ยงใช่ไหม ตอนเที่ยงเพราะเดี๋ยวพวกเราต้องไปกินข้าว เวลานี้ก็ล่วงเลยมาจะเที่ยงแล้ว ก็มีประโยชน์บ้างไร้ประโยชน์บ้างจากคำถามมึงกันเองเนี่ยนะ ก็อย่างน้อยที่สุดเราก็จะพอเข้าใจคุณธรรมจริยธรรมที่เกิดขึ้นในการใช้ชีวิตเพื่อให้เราทุกคนมีโอกาสในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ยิ่งขึ้นไป อันนี้คือตัวอย่างที่ดีในการศึกษาหลักคำสอนแต่สิ่งที่จะดีไปกว่านั้นคือรู้แล้วต้องนำไปปฏิบัติให้ได้ ถ้าวันนี้พวกเรารู้หมดแต่อดอะไรไม่เคยได้เลยยังคงทำเลวทำชั่วอยู่ยังคงประพฤติกายวาจาใจทุจริตอยู่ย่อมไม่เกิดประโยชน์หรือไม่เกิดผลดีต่อการใช้ชีวิตของเราเอง สุดท้ายแล้วการใช้ชีวิตในฐานะของการเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่อย่างเราอยากให้กลับเข้ามาสนใจขวนขวายในหลักธรรมะ อนาคตข้างหน้า อนาคตอันใกล้อาจารย์จะจัดค่ายคุณธรรมสำหรับวัยรุ่นค่ายตื่นธรรม อีกไม่นานอาจารย์จะเอาอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมานั่งอบรมคุยธรรมะกับพวกเราเป็นการจัดค่ายแบบแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนความเห็น หนึ่งในนั้นคิดว่าจะทาบเชิญคิวเทโอป้ามาด้วย แล้วก็จะมีเพราะว่าอาจารย์สนิทกับเขาเรารู้จักกันดีแล้วก็จะมีอีกหลายคนที่อยู่ในกลุ่มวัยรุ่นอาจารย์คิดว่าจะเชิญพวกหลังพระนครเอิญวัดใหญ่ ใครอีกอะอินฟลูเอนเซอร์คุณแพรรี่มหาสมปองนี่มหาสมปองก็เชิญอาจารย์ไปออกรายการของเขานะ น่าจะไปออกรายการพร้อมกันกับคุณแพรรี่เนี่ยอาจารย์จะเชิญคนที่เป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตและเป็นแบบอย่างแก่สังคมแล้วก็จะจัดค่ายรวมกันในค่ายเดียวเป็นค่ายแห่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ตื่นธรรมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมผ่านจากค่ายนี้ต้องไม่เหมือนเดิมต้องเข้าใจให้ได้ในหลักสัจจะความจริงของโลกว่าเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงกันยังไงโดยไม่อยู่บนพื้นฐานของความเชื่อไร้สาระ แล้วต้องอยู่บนหลักเกณฑ์หลักการและเหตุผลไม่ใช่อยู่บนหลักของการคิดเองเออเองต้องอยู่บนหลักความจริงอยู่บนหลักการไม่ใช่อยู่บนหลักกู การอยู่บนหลักกูเรียกว่าหลักของการเห็นตัวเองเห็นแก่ตัวเองแต่การอยู่บนหลักการคือการเห็นต่อผู้อื่นด้วยเรียกว่ารับผิดชอบต่อสังคม ดังนั้น คำถามที่เราถามมาอาจารย์คงตอบไม่หมดมันเยอะมากแต่คิดว่าถ้าเราไปดูในไลฟ์สดเราคงจะได้คำตอบทุกอย่างในนี้อยู่แล้วหรือจากการที่อาจารย์ไปบรรยายในโรงเรียนหลายๆโรงเรียนก็คงจะมีโอกาสได้ตอบกับคำตอบพวกเราไปบ้างแล้ว เวลาว่างๆเราไปเข้าฟังอาจารย์ไลฟ์สดบ้างก็ได้แต่ไม่ใช่ไปนั่งตั้งคำถามปัญญาอ่อนงูเขียวสีอะไร ทำไมอาจารย์ไม่มีผมทำไมอาจารย์ไม่ไว้ผมยาวบ้างเลิกปัญญาอ่อนกันนิดหนึ่งไปถามคำถามที่เกิดประโยชน์ต่อตนเองจะได้นำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้สงสัยเรื่องอะไรไม่เข้าใจพ่อแม่ในเรื่องไหนลองไปพิมพ์ตั้งคำถามกับอาจารย์หรือถ้ามีเวลาที่อาจารย์เปิดโอกาสให้ขึ้นไมค์แล้วอาจารย์กำลังไลฟ์สดอยู่ขึ้นไมค์ไลฟ์สดกับอาจารย์เลยอาจารย์ไม่ด่าอาจารย์จะคุยดีๆไปปกติเวลาขึ้นไมค์อาจารย์จะไม่ค่อยด่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราเนี่ยขึ้นไปถามอาจารย์ได้เลยจะได้เป็นประโยชน์กับตนเองและจะได้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยเดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้ขึ้นใหม่เราก็มีโอกาสในการตั้งใจในการถาม เราก็พยายามพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่อยๆหวังว่าธรรมะวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับพวกเราอย่างน้อยมันต้องเป็นประโยชน์เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองและแก้ไขตัวเองให้ดีที่สุดมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนี้ไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตัวเองถึงที่สุดแล้วขอให้เราทุกคนจะตั้งสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองในการเรียนและการงานในอนาคตการข้างหน้าให้ประสบความสำเร็จให้ได้มหาวิทยาลัยตามที่ตัวเองมุ่งมั่นปรารถนาให้สำเร็จในการศึกษาตามสิ่งที่ตัวเองคิดนึกติตึกไว้ในใจ และคนที่ติด0 33ตัวก็ขอให้แก้0 33ตัวนี้ให้หมดโดยเร็ววัน ขอให้อาจารย์มีความเมตตาในการปล่อย ให้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ยิ่งขึ้นไปที่สุดแล้วขอให้เราทุกคนประสบความสำเร็จในการเรียนประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนับแต่บัดนี้สืบไปเบื้องหน้าโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมครั้งหนึ่งนะครับ แล้วอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะลูกน้องนะครับโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านสรไพวันคำวงศ์นะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด